สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิงเพิ่นลงปลาเนาะจ้ะเนาะ อันเพิ่นนั่นตึกแหแน่ ซ่อนแด่ละกา ตึกสะดุ้งแน่พี่น้องเนาะ นี่เด้ อันนี้มันเป็นคลองเกษตรเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่บ้านโคกกลาง นี่แหละ อันนี้พี่น้องกำลังซูมมาใกล้ๆ <laughs> เพราะว่าลงไปบ่ได้ ตาฝั่งมันสั้นสั้นพี่น้อง อันพี่น้องก็สิว่าคนมันบ่หลาย อันพี่น้องมันมีหลายล็อกเนาะจ้ะเนาะ อยู่ล็อกใต้ ล็อกเทิง ล็อกกลาง มีไปเบิดเลย เต็มยายกันไปเนาะจ้ะเนาะ
ไปพุ่นบ่ ไปทางเทิง
อันนี้เพิ่นสอนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปลากระบอนค่อยหลายปานใด เพราะว่ามันน้ำมันแห้งมันเบิดเนาะ นี่ล็อกใต้คันคูนั่น ตาแมบยังได้ปลาคอใหญ่สองตัวเลยบาทเดียว
ปลาคอใหญ่ ปลาขาวนี่ล่ะ ถ้ามันมี
อันนั้นพ่อใหญ่เพชร โอ้ เพิ่นอยู่มุมนั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ปลา บ่ว่าเอาปลาคอใหญ่ดอก เพิ่นว่าเพิ่นเอาอันปลาขาวนี่ล่ะไปปิ้งกิน เพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นนั่นลูกชาย น้องอ้าย กำลังเอากระสังไปหาพ่อพุ่น อันซ่อนนั่นมันมีกุ้งอยู่บ่นะ
บ่ บ่
เอา
ว่าสิมาสอนกุ้งไปป่นมันบ่ได้ มีปลาแล้วก็แล้ว สอนลาย
ระวังน้ำเด้อ บ่ใส่ถุงตีนนะ อันน้ำน้อยๆ หน้าที่สิมีปลาเนาะ ถ้าเบิ่งอันผู้คนน้อยหว่านแหพี่น้อง เบิ่งแหกับคนด้วยนั่น บ่ได้สมกัน
เอารถอีกเด้อ ที่เขาสอนก็หนีก็ได้ตัวกุ้งให้มัน ไม่มีกุ้งเลย
อันมีหอยอยู่บ่นะ
หอยก็ บ่ได้ดูจังได๋นะ เลยบ่งมก็บ่ได้ ร้าน สิไปน้องเลย
ของน้อย
ร้ายเร็ว
ตัวของน้อยครับ
<laughs> โอ้ยไอ้แม่บซะได้อยู่ได้
อุ้ยแกกับปลาเขานั่นปลาเขาหนึ่งเขาเนี่ย
เออเพิ่นได้ล็อกใต้น่ะ
ไปเถอะเฮ้ยลองเบิ่งไปอยู่บ่บ่ไปเข้าไปได้นี่ ว่าลงหึอย่างเพิ่นว่านี่เพิ่นเลาะฟังเพิ่นได้ประคอว่าซั่น แหเขียวๆน่ะ
ก็ว่านโลดแหละจะว่านใส่ก็ว่านเลย ลูกชายจะว่านแหก็ยังหันหน้ามาถามว่าสิว่านใส่ว่าซั่น เอ้ย
ที่เครื่องของมันก็ปลาคน
อืม
ว่านไปเลาะนี่กับมันนี่ก็ไปกับไม้นี่เนาะ ตอนนี้สอนเรียนสอนหัว เออได้อยู่สอนตามมันหมดแหละ เออกัดมือคน โอ้
โอ้ยกระตุกมึงเอา ก็นี่แหละเขาจะว่าเขาบ่อยากคุยมัน งมมันเป็นปลาอยู่นี่
งมบ่ให้
ได้บ่ได้งมมันเป็นปลาอยู่นี่
ที่ได้บ่ มีแต่ปลาน้อย มันไม่มีปลาน้อย มันไม่มีปลาน้อย
มีแต่ปลาเนื้อบ่ มีเอาบ่ปลาเนื้อ มาเปลี่ยนกัน โลดึงกูแน่โล
ๆมีปลา
ดึงแน่ หานี่ก็ได้ หาขึ้นมาคมเว้ย
มีแต่ปลาตองแน่
ตองใบไผ่พวกนี้มันเป็นตอง หาจอมก็บ่เห็น
ได้ละพี่น้อง ตัวหนึ่ง
อ้าวสหายก็คือบ่ปลา ลมเสียอะไรนะ ว่ากายไปกลุ่มมาแต่ยังเงียน กายไปลักพาตัวมัน เราพัดเตือนเลย
อ้าว เปลี่ยนจากสะดุ้งไปซ่อนละบาดนี่
จ้างมึงสิได้วานอีกอะ ทีนี้ไปหาคำมึงอย่าคิดว่ามึงสิ
อันนั้นเพิ่นได้ปลากด ปลากดน้อยพี่น้อง
เมื่อบ่มาก กูเมื่อนี่
เมื่อล่ะ
เออ
หมานทั้งหมดนี่
มันแล้วกูบอกมึง
ว่าเขาเจ้าลงมาหย่องแล้ว
เออ หย่อง
เมื่อกี้ไม่มีคนเนาะ
มีแต่
ซ้อนหยัง ปลางอมบ่ แม่น โอ้ย มีกาดอก มีกาซ้อนเลย มียาพารา เอาโลด เอาต้น แล้วเฮ้อเวะมึงมาเอาน้องคนมึงเด้อ
เอาแล้วแม่ไม่ครับ นี่คุณ นี่
กุ้งนั่นซ่อนพี่น้อง ซ่อน เพิ่นซ่อน ซ่อนกุ้ง
ได้แต่แหนี่ล่ะ มันงอมอยู่ เฮ้ย นี่บ่ คือปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง
<laughs> งูเข้าสวิง
เขาดูบ่ หลายดูอยู่เด้ มันหลายดูอยู่เด้ ยิ่งปลาระบาดนี่ ปลาดอโอดู
อ่ะพี่น้องจะได้จบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอัน จะไปถ่ายหม่องใหม่ให้เบิ่งอีกเนาะมันมีหลายล็อกมีหลายมุมเนาะจ้ะเนาะมันเป็นคลองเกษตรของบ้านเนาะเพิ่นพากันมาลงก็เลยมีหลายซอกหลายมุม เพิ่นมาลงป่า แต่ก็บ่ค่อยมีปลาหลายเท่าใดดอกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่า ฝุ่น ก็ดีอยู่แต่ว่ามันเป็นคลองที่ว่าอยู่ไกลแม่น้ำใหญ่เนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยมีปลาหลายปานใด ก็มีอยู่ก็บ่หลายมีกระปิดกระปอยน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ อันสำหรับมื้อนี้กะคลิปนี้กะมีเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะกะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่ เข้ามารับชมติดตาม ซับตะไคร้ให้เนาะจ้ะเนาะกะกราบขอบพระคุณหลายๆ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะเอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ